ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวย ที่เดียวเพื่อน สวย สวย มาแล้วจ้า ตามในหัว ไหลยับยับมายาน ปิกเกอร์มาซอยนะเพื่อน กราบสวัสดีครับอยู่ผม ยี่สิบสี่ เค นะครับ วันนี้ก็มาโซโล่แรงอีกเหมือนเดิมนะครับโมมี่ไพเหรียญนำนะครับโมมี่ไพกดนำเลย น่าเจอห้องครับกดโลมมาเลย เป็นซีเนียร์โรมมิ่งหน้าตาเนี่ย พกเป็นฟิกเกอร์มานะครับ นี่ครับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับ คอนประมาณยี่สิบกว่าดาวนะ นานๆทีครับ จะมากดโลมโซโล่แรง จริงๆไม่อยากเล่นเลยโลมนี่ มันเป็นตำแหน่งที่ ทัดเอา
skill ultimate พร้อมแล้ว
อยากทำงานทางนี้เดี๋ยววะเฮ็ดโปกตัดต่อ เรียนไง
An enemy has been defeated.
ถ้าเรียนคนอย่างผมก็ไปได้ไกลอะคนหนึ่ง
โจมตี
น่าเล่นจัดเลย หน้าเวทด้วย ว่าได้บ่เพื่อน ถือว่าเป็นคอมโบนำกันเฮา <laughs> มันมาแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันมาแล้วมันมาแล้ว แพนด้า ว่ายังไงไอ้หนู โดนไปดีครึ่งหลอด ด่ามาแค่ย่างผ่านทางมาเฉยๆ โดนครึ่งหลอด มีลงนะ ขออยู่สิบสองไหมครับ ผมกับยานี่ได้เฉิดฉายอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกอีก ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวย ที่เดียวเพื่อน สวย สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอนนี่ก็พ่อบอนนี่บ่เดี๋ยวนี้ ข้าป้อมเราเป็นใด ก็ล่าเมดสาวที่พ่อบาง สวยครับไฟนี่ได้มาสี่ตัวนะป้อมด้วย สวยจัดมันเริ่มถึงเวลาตัวละครแล้ว
สกิล ultimate ยังไม่พร้อม
เลทเกมไปยังไงก็ไหวครับ แต่ตัวเลทนะ จะไปพื้มพามเล่นต้นเกมกับแพ้อยู่แล้วตาเนี่ย เสื้อฟ้านะครับสิ่งที่สอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี สกิล ultimate พร้อมแล้ว
บุ่ม ซับหัวแบบตึงๆลงยานบ่ทันเนียมบ่ทันเลยครับ มาดิเวลซ้ำกันนี่ กินไอ้ซับเลย มาดิ ตายแค่นั้นนะงกอันตีเนาะ เล่นได้นะผมมีสกิลสอนนะ ถอยเถอะเพื่อน มันน่าจะอยู่ห้องก็เป็นไปได้ ส่วนเล็กน้อยในกันครับ อยากได้ป้อมนี้จัดๆเลย ถอยนะครับสิ่งที่สี่นะ
สกิล ultimate พร้อมแล้ว
เดี๋ยวสิบสองนะครับ ถึงเวลาตัวละครซุมเฮาเฉิดฉายแล้ว ลงไผก็คุ้มเลยตานี้ บ่รู้จะลงไผดี
สกิล ultimate พร้อมแล้ว
เรียบร้อยโดนปิด สวยจัด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล่นต่อได้ดีเพื่อน มาแล้วจ้า โอ้โหย โดนยิงฟรีสปอร์ตเลยวะ เรียบร้อย สกิลเบิร์ดโดน รอรับเพื่อนก่อนนะเถื่อด่าสอน มาแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิงมันสลิมน้องรัก
Been defeated.
อย่ากลับมาใหม่
สกิล ultimate พร้อมแล้ว
มีลงนะอันจะเล่น มันน่าจะกันล่างครับ เคลียร์แท็บก่อนแล้วกัน ครึ่งหลอดบกด่า บางเขียบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เห็นเบิดเลย เอ้า คลิปมาโดดหนีเฉย <laughs> อย่าโดดคลิปล่าสุด หลอนหลอน ผมไปดับดีกว่าแบบรอเล่นอยู่อัน ใช้นานอยู่กอดกัน ต้องให้คนหนึ่งไปรับบนนะ มันบ่ย้านผมเลยว่า โอ้ ย้านกันแหน่หน่อยหนึ่ง
Has appeared. Prepare for the final battle.
<laughs> จะตายเมียด มาแล้วจ้า ตามในหัว ไอ้ยับยับมายาน ปิกเกอร์มาซอยนะเพื่อน โดดสตัน แบบอนาคตนี่อ่ะโดนไปดี จี จี ครับผม ตามที่บอกนะครับ เลทเกมมันบ่ไหวกับมันอยู่แล้วนะ จี จี ครับ ดาวที่ยี่สิบห้านะ ก็ตายเลยผมตาเนี่ย เหมือนที่เนี่ยจะเก่งเกินไปนะแบทนี่ผมว่า มันคอมโบกับได้หลายตัวครับ ทั้งยานทั้งเจลลี่แบบตัวแบบมีสกิลเองไหนอะ บ่ตายเลยคอยมีพี่แท้บ่ได้อีกว่ะ จะริมเล่นดีนะ ธรรมดาครับโล่มเลี้ยงดีนะ โอ้ยมีพี่เต็มเดียวว่ะ ทีสองวัน อ่านถึกบ่วะ ที่เนี่ยก็เลขสองเนี่ยก็ โอ เอ็น อี โอ้โห ทีทูวัน โคตรเท่ว่ะ แปลว่าหยังอะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวว่าโซโล่แรงให้เบิ่งอีกนะครับ อยากให้ร่วมตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกัน